พระเจ้า
กัปตันเรือชูชีพพร้อมแล้วครับให้เด็กกับผู้หญิงลงเรือก่อนเลยไหมครับ
ไม่ผู้ชายกับเด็กก่อน
อะไรนะครับ
นี่มันปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะผู้หญิงก็รับมือกับเรือที่กำลังจมได้เหมือนกับผู้ชายนั่นแหละถ้านายไม่คิดแบบนั้นนายก็เป็นไอ้บ้าเหยียดเพศในปี สองพันแปด เท่านั้น แหละ
Yes sir สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีขณะนี้เรารับแค่ผู้ชายและเด็กเท่านั้น
ว้าว
รอดแล้ว
ล้อกันเล่นปะเนี่ย
นี่สองพันยี่สิบสอง นะคุณต้องการแบบนี้ไม่ใช่เหรอคุณอยากได้ความเสมอภาคแบบผู้ชายนี่แหละคือสิ่งที่ผู้ชายได้รับปฏิบัติเหมือนขี้
พวกเราเปล่าแค่พูดถึงในบางกรณีไม่ได้ยึดติดขนาดนั้นนะ
ยึดติดสิ สาวๆ พวกเราก็ทำได้เหมือนผู้ชายทุกคนนั่นแหละ
หุบปาก ในบัตรบอกว่าฉันเป็นผู้ชายนะ
เกลียดสองพันยี่สิบสอง
แจ็ค คุณให้ฉันขึ้นไปแทนได้ไหม
นี่มันสองพันยี่สิบสอง แล้วนะโรสผมไม่อยากทำเหมือนกับว่าคุณทนอยู่ในน้ำเย็นแบบผู้ชายไม่ได้
ฉันกำลังจะตายแล้วแจ็ค
อ๋ออ๋อ อ๋อฉันรัก สองพันยี่สิบสอง